อืมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเชาเมวีเจ้าหมีชอบสีม่วงนะ ตอนนี้ก็ชอบหลายสีเลยแหละ อยู่ในห้องนะคะ
มันรกนะลูกมันรกนะ
ขอไม่อนุญาตไม่ถ่ายหน้านะ ไม่อยากถ่าย ก็อันนี้คือนำมาเที่ยวบ้านยาย สภาพอย่างนี้ ยังไม่ทำอะไรยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร อันนี้ มารีวิวแล้วกัน อันนี้ชั้นของเล่นตอนเล็กๆ เล็กมาก อันนี้ตั้งแต่ห้าแล้ว หามาห้าปีแล้วนะตัวเนี้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนช่องแล้วไม่ชอบดู เดี๋ยวจะเปลี่ยนช่องแล้วทุกคน เอารีโมทมาหน่อยครับเดี๋ยวจะไปเอาเอง ไว้ ตั้งลนตั้งลน เอาเองแล้วกัน จะดูช่องอะไรอะยาย YouTube ได้ไหม มันไม่มีอะไรดูอ่ะ มันมีหนัง
ไม่ได้ที่ไม่ใช่มวย
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวกลับไปที่บ้านเนาะ เฮ้ยอ้า ทำผิดอ่ะ โอเค ดู YouTube ดีกว่า
ไม่ค่อยได้เปิด
พี่ครีมไลท์
ไม่รับรู้เสียง โปรดลองอีกครั้ง
โอ้ พี่ครีมไลท์
วิดีโอพี่ฟิล์มไลฟ์สำหรับทำ vlog ยูทูบ
อ่าห้อง ห้องเรียนนอนหนึ่งสิบหก เอาคลิปนี้แล้วกันนะคะ ไปดูกัน เอาโฆษณา ทุกคนเป็นไหม
ห้องเรียนครีมไลท์กลับมาแล้ว วันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆเข้าสู่วิชาคอมพิวเตอร์
โอเค
และพบกับครูคนใหม่สุดโหด
แค่นี้แหละ
เด็กแสบเอ้ยเด็กดื้อในชั้นเรียน
อันนี้คือ ลำโพงนะคะ ใครอยากให้เราทำคลิปร้องเพลงบ้างอ่ะ บอกได้นะคะ มีไมค์พร้อม มีสองอันอีกอันนึงไปไหนก็ไม่รู้ ใครอยากดูอ่ะ ให้ดูหน่อย ไปเปิดดูเองได้นะไป เราอยากให้ดูนิดนึง <laughs> ตลกมาก ตลกมาก โอเค ไม่รู้จะให้ดูอะไรอ่ะ แต่ก็อยากจะถ่าย ไว้ รองเท้าที่เราใส่มา ยังไม่มีรองเท้าใหม่เดี๋ยววันที่สิบห้า สิบ หก เอ้ยสิบหก สิบเจ็ด เมื่อกี้บ๊ายบายทำไม เอาขอโทษนะคะ เมื่อกี้คือมือพลาดอ่ะ เออสำหรับวันที่ ทุกคนคือวันที่ เออคือวันที่สิบ เมื่อกี้ก็ไม่รู้จะเอากล้องไปทางไหนนะทุกคนเอากล้องทางนี้แหละ วันที่สิบหกสิบเจ็ดนะคะ อาจจะเป็นภูมิล่าอาจจะมี vlog ภูมิล่าก็ได้นะ ไปรอดูที่ TikTok หรือว่า YouTube ก็ได้อาจจะลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูขอบ๊ายบายก่อนแล้วกัน บ๊ายบายตรงนี้บ๊ายบาย ขอโทษบางช็อตช็อตนะคะ